การสูบบุหรี่ กลุ่มที่ 4 จัดทำโดย นางสาว นิตยา จุลพันธ์ นางสาว พิมพาวรรณ สมุดทอง นางสาว นภาเพ็ญ เย็นทรวง นางสาว วิจิตรา นันดี และนาย ชัยชรัตน์ หยวกกลิ่น สมมติฐาน 1 เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างเพศกับการสูบบุหรี่ 2 เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างอายุกับการสูบบุหรี่ 3 เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างเพศกับเหตุผลในการสูบบุหรี่ 4 เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างเพศกับการได้รับควันบุหรี่จากผู้สูบบุหรี่ 5 เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างเพศกับเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจเลิกสูบบุหรี่ 6 เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างเพศกับเวลาที่รู้สึกอยากสูบบุหรี่ 7 เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างเพศกับสาเหตุที่เริ่มสูบบุหรี่
ความสัมพันธ์ระหว่างเพศกับการสูบบุหรี่ จากทั้งหมด 100 คน เพศชายสูบ 43 คน ไม่สูบ 30 คน เพศหญิงสูบ 7 คน ไม่สูบ 20 คน
กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอายุกับการสูบบุหรี่ ในจำนวน 100 คน ตั้งแต่อายุ 19 ปี ถึง 62 ปี ดังตารางที่แสดง ความสัมพันธ์ระหว่างเพศกับเหตุผลในการสูบบุหรี่ ในจำนวน 100 คน พบว่า ทั้งเพศชายและเพศหญิง คิดว่าเหตุผลที่ไม่สูบบุหรี่คือ มีผลเสียต่อสุขภาพและทำลายสุขภาพ โดยมีจำนวน เพศชาย 33 คน เพศหญิง 14 คน
ความสัมพันธ์ระหว่างเพศกับการได้รับควันบุหรี่จากผู้สูบบุหรี่ จาก 100 คน พบว่า เพศชายคิดว่าอันตรายอย่างแน่นอน 51 คน และเพศหญิงคิดว่าอันตรายอย่างแน่นอน 21 คน ความสัมพันธ์ระหว่างเพศกับเหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจเลิกสูบบุหรี่ จาก 50 คน เพศชายส่วนมากคิดว่ายังไม่เลิกสูบบุหรี่ 17 คน เพศหญิงส่วนมากคิดว่าเพื่อรักษาสุขภาพ 3 คน
ความสัมพันธ์ระหว่างเพศกับเวลาที่รู้สึกอยากสูบบุหรี่ จากทั้งหมด 50 คน พบว่าเพศชายทั้งหมดสูบเมื่อดื่มสุรา 16 คน เพศหญิงทั้งหมดสูบหลังรับประทานอาหาร 3 คน ความสัมพันธ์ระหว่างเพศกับสาเหตุที่เริ่มสูบบุหรี่ เพศชายส่วนมากคิดว่าอยากลองสูบ 21 คน เพศหญิงส่วนมากคิดว่ามีความเครียดวิตกกังวล 3 คน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ